สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ วันนี้เรามาเปิดพลังงานหน้าไพ่สนุกๆกันเนาะว่า ใครคนนั้นของคุณน่ะ ถ้าตอนนี้อารมณ์ของเขาความรู้สึกของเขาตอนนี้ที่มีให้กับคุณ เขาเป็นยังไง ถ้านั่งคุยกับคุณได้ เขาจะพูดอะไรกับคุณ มันก็มีความรู้สึกว่ามันก็สนุกดีนะ นึกถึงหน้าใครคนนั้นของคุณเอาไว้นะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้หรือไม่ตรงเลยก็ได้ ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดูซิว่าใครคนนั้นของคุณถ้านั่งคุยกับคุณได้ ถ้าพูดกับคุณได้ ลึกๆแล้วความรู้สึกนึกคิดของเขา เขาอยากจะสื่อสารและอยากจะคุยอะไรกับคุณ อยากจะพูดอะไรกับคุณนะคะ มาเรามาเช็คพลังงานใครคนนั้นกัน ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานคุณกันก่อนเนาะว่าคลิปนี้มันจะเป็นพลังงานของคุณไหม มันจะตรงไหม เรามาเช็คพลังงานคุณกันก่อน ขอพลังงานครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายท่านได้เปิดทางเปิดพลังงาน อนุญาตให้กับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ด้วยค่ะ พลังงานของคุณตอนนี้เป็นยังไง คุณอึดอัดใจค่ะ ตอนนี้นะ คุณรู้สึกว่าบางพลังงานเนี่ยเขาบล็อกคุณไหม หรือคุณบล็อกใครคนหนึ่งไหม อึดอัดอะเป็นความรู้สึกที่มืดแปดด้านหาทางออกไม่ได้ รู้สึกอึดอัดกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยากหาทางออก คุณพิจารณานะคะ ความ ความรักครั้งเนี้ย มันรู้สึกอึดอัด มันรู้สึก ยังไงอะ ตัวคุณเองตอนนี้น่าที่จะไม่ได้เปิดใจในเรื่องความรักแล้วด้วย มีมันก็เป็นความรู้สึกที่มัน มัน มันไม่ได้สบายใจอ่ะ คุณอยากจะใช้ชีวิตเป็นโสด ถ้ามีแล้วมัน มันมีแล้วมันทำให้ชีวิตคุณเป็นแบบเนี้ย ทำให้คุณต้องมาอึดอัด ทำให้คุณไม่มีความสุข คุณรู้สึกว่าคุณเริ่มพิจารณาแล้ว คุณอยู่คนเดียวดีกว่า เปิดโอกาสตัวเลือกทางเลือกให้กับตัวเองคุยชิวๆไป แต่ถามว่าพลังงานของคุณจะเลือกใครไหมคงไม่ คงน่าที่จะคุยแบบชิวๆโปรยเสน่ห์ เปิดโอกาสตัวเลือกทางเลือกให้กับตัวเองดีกว่า ดีกว่าที่จะมาอยู่ในจุดที่มันอึดอัดหาทางออกไม่ได้ ตัวคุณเองนะคะ ถ้าเรื่องความรักคุณน่าที่จะใช้เวลากับความรักครั้งนี้มานานละ จนทำให้คุณได้เข้าใจว่า ความรักครั้งนี้ยังไงมันก็เป็นความรักที่มันไม่มีความชัดเจน เขาเรียกว่าไม่เลือก เป็นความรักที่โลเลลังเล เป็นความรักที่ไม่ได้เลือก ไม่มีความแน่นอน ไม่มี ไม่มีความแน่นอนอยู่ตรงนั้น พลังงานไพ่บล็อกชัดเจนมากเลยอะ ตัวคุณเองนะ ถ้าเจอความรักที่มันไม่ดีอะ เชื่อว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้เปิดใจนะคะ ถึงแม้ว่าจะคบจะคุยกับใครอะ คุยได้ คุยได้ คุยได้หมดอะ แต่ว่าเปิดใจไหม ผู้อ่านเชื่อว่าไม่ คุณจะเป็นคนที่ชอบอิสระในตัวเองและคุณต้องการรอคนที่ใช่จริงๆ เหมือนคุณได้เข้าใจหมดละ ความรักที่ผ่านมามันเป็นยังไง เป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันมืดแปดด้านอะ มันไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าสบายใจ จะอะไรก็ไม่อะไร เป็นฟีลอารมณ์ที่เรื่อยๆ ชอบความอิสระ เพราะฉะนั้นพลังงานไพ่ของคุณตอนนี้นะ ไม่ได้เปิดใจ เลือกที่จะอยู่เปิดโอกาสตัวเลือกทางเลือกให้ตัวเอง ชิวๆกับชีวิตไป เหมือนคุณเข้าใจละ ความรักอะไรยังไง เหมือนตัวคุณยังไม่พร้อมที่จะเป็นคนรัก ให้กับใครขนาดนั้น ยังอยากมีโอกาสมีตัวเลือกทางเลือกอยู่ รอจังหวะโอกาสเวลาที่เหมาะสมกว่านี้ดีกว่า นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ถ้าใช่ถ้าตรงไปกันต่อค่ะ ดูซิว่าแล้วพลังงานของเขาเป็นยังไง นึกถึงหน้าเขาเอาไว้นะคะ ขอพลังงานครูบาอาจารย์ท่านได้เปิดทางอนุญาตให้ใครคนนั้นของคุณด้วยนะคะ ดูซิว่าพลังงานของเขาเป็นยังไง ไม่ต่างกันค่ะ เมื่อกี้คุณเก้าถ้วยเขาเก้าเหรียญ คนคนนี้ก็เหมือนกับตอนนี้เขาก็รักในความเป็นโสดอยู่เหมือนกัน หวงความเป็นโสดอยู่เหมือนกัน เป็นอะไรที่เอาแต่ใจนะคะ ตอนนี้เป็นฟีลความรู้สึกที่ถึงแม้ว่าจะคิดถึงมากแค่ไหน แต่ก็เลือกที่จะพยายามที่จะเข้มแข็ง พยายามที่จะเหมือนกับอยู่คนเดียวให้ได้ แต่เชื่อว่าพลังงานยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ พลังงานหน้าไพ่เคยรักคุณยังไงก็ยังรักอย่างนั้น เขาพยายามที่จะใช้ชีวิต อ่า ในรูปแบบเหมือนไม่มีอะไรอ่ะ เหมือนใช้ชีวิตธรรมดาทั่วไป เหมือนเขาใช้ชีวิตแบบกิจวัตรประจำวัน โฟกัสในหน้าที่การงาน มี passion ในการสร้างชีวิตตัวเองให้พัฒนาไปในความมั่นคงถึงแม้ว่าจะยังรักคุณอยู่ ยังไงก็เลือกที่จะโฟกัสชีวิตตัวเองไปก่อน คนคนนี้ค่อนข้างที่จะเนี่ยเห็นไหมคะ ตอนนี้ต่างให้อิสระแก่กันต่างคนต่างให้อิสระแก่กันก่อนหน้านั้น น่าที่จะคาดหวังที่จะเป็นครอบครัวกัน การมีระยะห่างกันครั้งนี้ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ต่างคนต่างก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะ เสียใจอะไรขนาดนั้นนี่พลังงานไพ่ของคุณนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะบล็อกเขา คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าความรักที่ผ่านมามันไม่มีความชัดเจน มันไม่มีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีความมั่นคง แต่คนคนนี้รู้สึกว่าเขาอยากให้ความมั่นคงคุณนะ ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะรักอิสระจนเกินไป หรือตัวคุณก็เลยรู้สึกว่าอ่าถ้าถ้าหาความชัดเจนไม่ได้ ถ้าหาความจริงจังไม่ได้ คุณก็เลือกที่จะให้เปิดโอกาสให้ตัวเอง เพราะฉะนั้น คุณต้องการให้เขาหาทางออกไหมคะ พลังงานเขามองว่าคุณตอนเนี้ยอยู่ได้โดยไม่ไม่มีเขา แล้วก็รู้สึกว่าปิดกั้นเขาด้วยไหม ตัวเขาเองเหมือน มองว่าคุณก็ดีมากๆกับเขาตอนนั้นนะคะ รู้สึกว่าเขานึกถึงสิ่งดีๆของคุณนะ การที่คุณดูแลห่วงใยใส่ใจ ก่อนหน้านั้นคุณน่าที่จะเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ เป็นเซฟโซนที่รู้สึกว่ามันอบอุ่น มันมั่นคง เหมือนเป็นคนในครอบครัว แต่วันนี้คุณน่าที่จะอยู่ได้โดยไม่ต้องมีเขา ดูคุณรักตัวเอง แล้วก็มีการปิดกั้นด้วยบางพลังงานนะคะ ตอนนี้พวกคุณมีระยะห่างกันเนาะ แต่คำว่าห่างนี้ปล่อยไหมไม่ปล่อยนะ ไม่ได้ปล่อยกันนะคะ ยังมีความรู้สึกคิดถึง ความรู้สึกยังเหมือนเดิม ยังยังยังนึกถึงในสิ่งที่ยังพูดคุยกันไว้อยู่ เป็นการที่รอคอยที่จะได้มาพบมาเจอกัน แต่ตอนนี้ให้อิสระกันไปก่อน ชีวิตเขาตอนนี้นะคะ ดูซิว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ ใครคนนี้ของคุณนะ ดูซิว่าเขารู้สึกกับกับคุณยังไงในวันนี้นะคะ เขาเฝ้าพิจารณาเป็นพลังงานไพ่ของคุณเลยค่ะ ตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ แล้วก็ดูนิ่ง นิ่งอย่างบางครั้งเขาก็อ่านเดาใจคุณไม่ออก ตอนนี้นะ แล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่ไว้ใจคุณ คุณดูมีเสน่ห์และดูโปรยเสน่ห์ยังไงบอกไม่ถูก สิ่งที่เขาคิดกับคุณนะ คนคนนี้แอบส่องแอบมองคุณนะคะ เขามองว่าตอนนี้คุณดูมีเสน่ห์มากๆ ดึงดูดเขา แล้วก็เป็นฟีลอารมณ์ที่เข้มแข็ง ชัดเจนเด็ดขาดขณะเดียวกันก็ดูบางอารมณ์ก็ดูเดาใจไม่ดูเดาทางไม่ออกอ่ะ คุณมีเสน่ห์แบบว่าเหมือนเปิดโอกาสให้ตัวเองอ่ะ เขามีความรู้สึกไม่ไว้ใจคุณอยู่ตรงนั้น ตอนนี้นะคะ เขามีความรู้สึกว่า เขาเหงา เป็นความรู้สึกที่เหงา เหมือนคุณนิ่งใส่เขามากๆไหมคะตอนนี้ เขารู้สึกว่าในวันที่มีคุณน่ะมันไม่ได้เป็นแบบนี้ วันนั้นการที่มีคุณมันเห็นถึงความมั่นคง ความอบอุ่น การห่วงใยใส่ใจ แต่วันนี้ถึงแม้ว่าเขาจะรู้สึกว่าชีวิตเขาก็ไม่ได้ขาดแคลนอะไร แต่ว่าทำไมเขาดูโดดเดี่ยว มันไม่ มันเหมือนไม่ คุณไม่ได้หันมามองความสำคัญเขาอีกแล้ว ไม่ให้ความสำคัญเขาอีกแล้ว คุณเลือกที่จะนิ่งอยู่ในมุมของคุณ หรือพลังงานก่อนหน้านั้นอาจจะมีการ support เรื่องเงินกันก็ได้นะคะ ตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาดูขาดแคลน ดูเหมือนชักหน้าไม่ถึงหลังแต่ดูคุณ ดูมีความสุขดีเนาะ ดูเหมือนชีวิตของคุณมันดู ไม่ได้มาเสียใจหรือเสียดายหรืออะไรเขา เห็นถึงความเข้มแข็งในตัวคุณ เห็นถึงความนิ่งในตัวคุณ บางครั้งเขาก็มองว่าเขาคงไม่ได้สำคัญกับคุณอีกแล้วนะคะ แต่เขามองคุณในแง่ที่แบบมีเสน่ห์แล้วกลัวคุณไปแอบคบแอบคุยกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะไม่ให้ความชัดเจนกับคุณ อาจจะคุยกันแบบไม่ได้เปิดตัว ยังรักอิสระอยู่ แล้วก็อาจจะเป็นคนคุยในลับๆ บางคนก็อาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วมาแอบคบกับคุณ รู้กันแค่สองคนแอบคบแอบคุยอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้เขามี <coughs> ขออภัยค่ะ แต่วันนี้เขารู้สึกว่าคุณเลือกที่จะตัดเขา เพื่ออยู่กับตัวเอง อยู่ในฐานที่มั่นของตัวเอง เป็นพลังงานที่เขาเห็นถึงความเด็ดขาดของคุณนะคะ ทุกอย่างมันพังลง เขาก็ไม่คาดคิด ตอนนี้บอกได้เลยว่าถ้าห่างกันเขาไม่ได้มีความสุขเลยอ่ะ เขารู้ใจเลยว่าเขาไม่เคยลืมคุณได้ การจบการพังกันครั้งนี้นะคะ เขาเซนซิทีฟมาก คนคนนี้นะ เขาอ่อนไหว เครียดนอนไม่หลับ ทุกอย่างมันดูพัง เขาไม่ได้คาดคิดเอาไว้ เพราะก่อนหน้านั้นคุณน่าจะดูแลเขาเป็นอย่างดี เขาอยากจะพยายามกับความรักครั้งนี้อีกครั้งนะคะ ทั้งๆที่รู้ว่ามันยาก พวกคุณน่าที่จะรู้จักกันมานานละ เจ็บค่ะ ตอนนี้นะ อยากเริ่มต้นกับคุณใหม่ เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะเอาชนะใจคุณอีกครั้ง เขารู้สึกว่าเหตุการณ์ครั้งเนี้ย การไม่มีคุณน่ะ มันเป็นอะไรที่เขาไม่มีความสุขเลยจริงๆ นอนก็ไม่หลับ อยากเริ่มต้นกับคุณมากๆ อยากจะมาเอาชนะใจคุณมากๆเลยตอนเนี้ย คิดถึงค่ะ คิดถึงแต่สิ่งดีๆของคุณ ก่อนหน้านั้นเขาน่าที่จะชะล่าใจ มองแต่ตัวเองมากจนเกินไป จนลืม มองคุณ ไม่ได้ให้ความชัดเจน ไม่ได้ คือเป็นฟีลอารมณ์ที่เขาเอาแต่ใจตัวเอง เอาแต่ความคิดของตัวเองมากจนเกินไป มองแต่ในเรื่องชีวิตของตัวเอง หน้าที่การงานอะไรของตัวเองมากจนเกินไป จนลืมมองความรู้สึกและความต้องการของคุณ พอไม่มีคุณ วันนี้เขารู้สึกว่าชีวิตเขาไม่มีความสุข มันพังอ่ะ หันมาอีกทีรักคุณอ่ะ ต้องการคุณมารู้ใจตัวเองในวันที่คุณรู้สึกว่า อ๋อ คุณก็ไม่ได้แคร์ แล้วคุณก็มีเสน่ห์มากๆด้วยที่สำคัญน่ะ คุณมีแรงดึงดูดมากๆ แล้วก็เข้มแข็งด้วยนะ แล้วก็ไม่ได้มานั่งฟูมฟายอะไรด้วยนะ ตัวคุณเองกลับเป็นเขาเองซะอีกที่รู้สึกว่าไม่โอเคแล้วต้องการโหยหาคุณด้วยซ้ำไป ไพ่ใบนี้ตัดคุณไม่ขาด ยังไงก็ตัดไม่ขาดอยากกลับมาหาคุณอีกครั้ง ความรู้สึกเขาตอนนี้ไม่โอเคนะคะ ตอนนี้คุณมองเขายังไงดูซิว่าพลังงานของคุณน่ะมองเขายังไง อ่า คุณก็มองเขาว่า เขาแค่พยายามที่จะเข้ามาในชีวิตคุณแต่เรื่อยๆเปื่อยๆไปวันๆ แล้วก็ไม่คิดที่จะทำอะไร นี่คือสิ่งที่คุณมองเขานะ แค่ประคับประคองเข้ามาในชีวิตของคุณ ไปๆกลับๆ ไปๆกลับๆมากลับมาก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชิลๆไปวันๆ คุณรู้สึกว่าอยู่ไปก็ไม่เห็นจะทำอะไร ให้มันดีไปกว่านี้ คือรักอิสระมองแต่ตัวเองจนเกินไป พอมีปัญหากันก็ อ่า ออกไป พอจบกันไปหันหลังกันไป เดี๋ยวสักพักก็กลับเข้ามา กลับเข้ามาเหมือนก็ไม่ได้คิดที่จะทำอะไรให้มันดี เพราะฉะนั้น คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่อยากเป็นตัวเลือกทางเลือกของใคร ตัวคุณก็มีความสามารถมีคุณค่าในตัวเอง ไม่เป็นคนที่ไม่ได้ด้อยอะไรขนาดนั้นนะ เลือกที่จะจบค่ะ คุณก็เลยเลือกที่จะตัดจบ คุณเป็นคนก็มีมีเสน่ห์คนหนึ่งอ่ะ คุณก็มั่นใจว่าตัวคุณเองก็มีตัวเลือกทางเลือก แล้วก็มีเสน่ห์คนหนึ่งแล้วทำไมคุณจะต้องมาอยู่ในสถานการณ์อย่างเงี้ย ถึงแม้ว่า คุณจะยังรัก จะยังมีความรู้สึกอยู่ จะยังเสียดายความรักครั้งนี้อยู่ แต่คุณก็มองว่าคุณไม่อยากจะมานั่งเสียใจอะไรอย่างนี้ ขอจบดีกว่าเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตของตัวเองใหม่ดีกว่า นี่คือพลังงานที่คุณมองนะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีกับเขานะ คนละอย่างเลยอะ เขาอยากกลับมาหาคุณ แต่คุณมองว่าเขาไม่เป็นโล้เป็นพาย อยู่ไปวันๆไม่มีแก่นสาร ไม่คิดที่จะทำอะไรให้มันดี เพราะฉะนั้นคุณก็เลยเลือกที่จะตัดจบกับเขานะคะ ดูซิว่าเขาคิดจะทำอะไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหม เขาคิดที่จะทำอะไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหม พยายามค่ะ ไม่ปล่อยคุณ ทีเนี้ยเพราะเขารู้สึกว่าการที่ไม่มีคุณน่ะ เขาเจ็บอะ คนคนนี้เป็นฟีลอารมณ์ที่เขา เขารู้สึกไม่โอเคในวันที่คุณไม่อยู่ตรงนี้ เขาอยากดูแลคุณนะคะ คนคนนี้นะ ก่อนหน้านั้นจะยังไงก็ตามแต่วันนี้เขาอยากเดินทางมาหาคุณหรือเขาอยากจะพยายามกับคุณ บางพลังงานเป็นชาวต่างชาติชัดเจนมากเลยนะคะ คนที่อยู่ทางไกล คนมี อ่า หน้าที่การงานที่ดีด้วยก็ได้ อ่า เอาใบหนึ่ง เห็นคุณค่าในตัวคุณค่ะ ในวันที่คุณไม่อยู่ตรงนี้ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาอยากจะกลับมาดูแลคุณ เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ ถึงแม้ว่าตัวเขาเองตอนนี้อาจจะไม่ได้มีขนาดที่คุณต้องการด้วยภาระหน้าที่เขาก็เยอะนะคะ คนคนนี้เขาน่าที่จะเป็น อ่า คนที่มีภาระแบกรับในชีวิตเยอะ แต่ถึงยังไงก็ตามเขาก็อยากจะดูแล แต่เป็นฟีลอารมณ์ที่เขาอาจจะไม่กล้า เพราะคุณเองก็รู้สึกว่ามองเขาในแง่ลบมาก แล้วก็บางครั้งมันก็เป็นพลังงานความรักที่มันไม่ถูกต้อง ตอนนี้คุณก็อาจจะไม่อยากพูดไม่อยากคุยแล้วก็นิ่งกับเขาไป แต่ถึงยังไงก็ตามคนคนนี้อยากเข้ามาคุยอยากเข้ามาเคลียร์กับคุณนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากจะพยายามกับความรักครั้งนี้เขาอยากติดต่อสื่อสารกับคุณ คุณน่าที่จะนิ่งกับเขาแล้วก็ดูปฏิเสธเขา ดูแบบเบื่อหน่ายอะ ความรักครั้งเนี้ย มัน มัน toxic อะ อยู่ไปมันก็เป็นความรักที่มันตัดยากนะ แต่ถามว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันสุขไหม ตัวคุณมองว่ามันไม่สุขอะ แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาตัดคุณไม่ได้ เขาต้องการคุณ เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ เห็นสิ่งดีในตัวคุณ แต่กลับตรงกันข้าม คุณเห็นแต่เรื่องแย่ๆของเขา เพราะฉะนั้นพลังงานของเขาพยายามที่จะเข้าหาคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะนิ่ง ถึงแม้ว่าคุณจะไม่คุยกับเขาก็ตาม แต่คนคนนี้ต้องยอมรับนะคะ เขาไม่ค่อยจะง้อใคร เพราะฉะนั้นการง้อของเขา เขาต้องมีเล่ห์เหลี่ยม มีทักษะในการเข้ามาง้อคุณนะ คนคนนี้จับตามองคุณอยู่ตลอด เขารู้สึกเสียดายคุณค่ะ ถ้าเขามีคนของเขาอยู่แล้วบอกได้เลยนะ คนคนนี้เขาก็ไม่ได้จะมีความสุขกับคู่ของเขา สมมุติว่าถ้าเขามีใครอยู่แล้ว เขารู้สึกเสียดายคุณค่ะ เขาอยากกลับมาพยายามกับคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้เปิดใจก็ตาม เขาจะโทรติดต่อ เขาจะพยายามติดต่อสื่อสารมาหาคุณ แต่ตัวคุณน่ะตั้งใจมากที่จะจบกับเขา เลือกที่จะอยู่คนเดียว เลือกที่จะหันหลังให้กับเขา แต่โชคชะตาก็อย่างว่าค่ะ โชคชะตาวันนั้นเหวี่ยงคุณออกไป แต่วันนี้จะเหวี่ยงกลับเข้ามาแล้วค่ะ เขาจะเดินทางไปหาคุณนะคะ เขาจะไปมอบความสุข นึกถึงสิ่งดีๆ จะชวนคุณไปกินข้าว เขารู้สึกว่าการไม่มีคุณนะมันเป็นอะไรที่เจ็บปวดมาก ก่อนหน้านั้นอาจจะไม่ให้ความชัดเจนอะไรกับคุณ อาจจะแค่แอบคบแอบคุย แต่วันนี้เขาก็รู้สึกว่าโอ้ยคิดถึงคุณหนักมากเลยอะ การที่จบพังกันไปอะ เขารู้เลยว่าเขาจะต้องกลับมาพยายามเพราะเขารักคุณ ก่อนนั้นเขาอาจจะไม่ได้เลือก แต่วันนี้เขาชัดเจนแล้วค่ะ ว่าเขาจะมามอบความมั่นคงให้กับคุณ เป็นพลังงานไพ่ที่เขาตัดสินใจแล้วว่า ตอนนั้นเขาอาจจะโลเล แต่วันนี้เขามั่นใจแล้วว่าคุณคือคนที่เขาจะชัดเจนและจะเคลียร์แล้วจะมามอบความมั่นคงให้กับคุณ วันนั้นเขาอาจจะดูทีเล่นทีจริง อาจจะดูลับๆล่อๆ อาจจะทำเหมือนคุณเป็นตัวเลือกทางเลือกอะไรยังไงก็ตามวันนี้ชัดเจนแล้วว่าจะมาจริงจังกับคุณ แล้วเขาจะมีการ take action นะคะ มีการกลับเข้ามาเพื่อเริ่มต้นกันใหม่ เปลี่ยนแปลงสถานการณ์จากที่เคยนิ่งอยู่ ตอนนี้เมื่อก่อนอาจจะมองว่าเป็นตัวเลือกทางเลือกเป็นนิ่งๆ ไม่อะไร แต่ตอนนี้คุณนิ่งใส่เขามาก แล้วยังไงก็ตามเห็นได้เลยค่ะว่าเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ เขาจะมาเปย์คุณด้วยนะ การเข้ามาครั้งนี้จะต้องมีของมีค่ามาให้กับคุณ เพราะเขารักคุณค่ะ พลังงานหน้าไพ่ของเขานะ ในวันนี้นะคะ เนี่ยจะมีการเข้ามาตกลงพูดคุยกัน จะมีการเข้ามาตกลงพูดคุยหาบทสรุปไปด้วยกันนะคะ แล้วเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ แล้วเขารักคุณ เขามองเห็นสิ่งดีๆของคุณ ถึงแม้ว่าคุณตอนนี้จะนิ่งใส่เขา หรือก่อนหน้านั้นเขาอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญ เขาอาจจะให้ความสำคัญเรื่องอื่น สิ่งอื่นในชีวิตของเขามากกว่า แต่วันนี้เห็นได้เลยว่า ถึงแม้ว่าคุณจะปฏิเสธเขาอะไรยังไงก็ตามนะคะ จะมีการเข้ามาพูดคุยกันเนาะ ไม่ทราบว่าตรงกับพลังงานของท่านใดไหม ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับช่อง Queen of Love Tarot ช่องนี้ด้วยนะคะ